สวัสดีค่ะ นุชค่ะณัฐภัค พลวรัตน์ค่ะ เป็น winner เอฟ เอช เอ็ม สองพันสิบสาม ค่ะ ผลงานตอนนี้ก็มีถ่ายแบบของบริษัท Inspire ค่ะ ก็มีการถ่ายแบบเรื่อยๆ มีซู มี เอฟ เอช เอ็ม อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็รู้สึกว่ามีความมั่นใจมากขึ้น แล้วก็เป็นอะไรที่แบบเวลาถ่ายแบบขึ้นมาเนี่ยมันแบบชัดเจนขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ไม่รู้สึกแบบว่า คือปกติเมื่อก่อนจะไปจะไม่ค่อยมีความมั่นใจเรื่องการแบบเรื่องตาเรื่องหน้าอะไรอย่างเงี้ยเท่าไหร่ พอทำขึ้นมาปุ๊บรู้สึกมั่นใจมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คุณหมอแนะนำนะคะ ตอนเจอคุณหมอนะคะ คุณหมอก็แนะนำว่าเราเป็นคนตาตาสองชั้นข้างหนึ่ง อีกข้างหนึ่งก็ออกหมวยๆอะไรเงี้ย คุณหมอก็แนะนำให้ทำให้ทำข้างหนึ่งให้มันเท่ากัน อีกข้างหนึ่งไม่ต้องไม่ต้องเน้นอะไรมากอะไรเงี้ย ก็คือเน้นข้างที่มันเล็กให้มันโตเท่ากันอีกข้างหนึ่งอะไรเงี้ยค่ะ คุณหมอแนะนำดีมากๆเลยนะคะ การเปลี่ยนแปลงหลังทำตาสองชั้นนะคะ ก็ทำให้นุชรู้สึกว่ามั่นใจตัวเองมากขึ้น เมื่อก่อนไม่ค่อยมั่นใจเรื่องตาเวลาถ่ายแบบ แต่ตอนนี้ก็เริ่มมั่นใจมากขึ้น เวลาทำอะไรก็มั่นใจไปหมดเลยค่ะ โหงวเฮ้งนะคะ ก็ทำให้รูปหน้าเราอะดูแบบ คือมันมันทำให้หน้าชัดขึ้น แล้วก็มีงานเข้ามามากขึ้น เรื่องโหงวเฮ้งนี่แบบ มีทั้งเรื่องงาน เรื่องความรักทุกอย่างเข้ามาหมดเลยค่ะ รู้สึกว่าตัวเองเอ่อคิดถูกแล้วนะคะที่ทำค่ะ ความประทับใจหลังทำตาสองชั้นนะคะ ก็รู้สึกประทับใจในฝีมือแล้วก็คุณภาพทุกอย่าง พอทำออกมาแล้วรู้สึกแบบ เป็นธรรมชาติมาก ทุกคนดูไม่ค่อยออกแต่ว่า ทุกคนก็รู้สึกว่าเออทำไมตาหวานขึ้นทำไมแบบว่าเอ้ยดูแบบดูสวยขึ้นดูอะไรเงี้ย คือเขาดูกันไม่ออกแต่ว่า ก็รู้สึกว่ามีความมั่นใจมากขึ้นค่ะ ทำไมถึงเลือกธีรพรคลินิกใช่ไหมคะ ก็ มั่นใจเรื่องคุณภาพ ความปลอดภัย แล้วก็ทุกสิ่งอย่างมารวมกันรู้สึกว่า เราไว้ใจตรงเนี้ยทำมันคือแบบบนใบหน้าเราต้องเลือกสิ่งที่ดีที่สุดถูกไหมคะ พอเลือกปุ๊บรู้สึกว่าโอเค เราเลือกไม่ผิดจริงๆค่ะ